สวัสดีครับ ผมอั๋นจากร้าน Lanna denim นะครับ วันนี้มารีวิวงานขาสั้นครับ สิบห้า ออนผ้าญี่ปุ่นครับ ตัวนี้ Indigo X Black ของแบรนด์ Pinion Denim นะครับ เป็นงานหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากครับ ตัวนี้ป้ายเป็นป้ายหนังวัวแท้ครับ ป้ายจะเป็นงานป้ายหนังวัวแท้ครับ เป็นงานป้ายหนังสีแท้และเป็นงานปั๊มจมกดด้วยความร้อน Pinion ครับขนนกครับ ป้ายจะหนาอยู่ที่นี่เลยนะฮะสามมิลสอดเข็มขัดด้านหลัง หูเข็มขัดด้านหลังครับ เป็นงานโชว์ริมแดงข้างหนึ่ง ด้านหลังใช้เป็นงานหูเข็มขัดคู่ครับ หูเข็มขัดทุกเส้นทางแบรนด์จะร้อยด้ายเข้าไปด้วยจะเกิดรอยนูนแบบนี้สามารถ fade ที่หูเข็มขัดได้ด้วยนะครับ ตัวงานเย็บทางแบรนด์จะเย็บเดินด้ายทั้งหมด สาม เส้น ย้ำกระเป๋าเพิ่มความแน่นหนาครับ เอกลักษณ์ครับ เป็นงานปักขนนกปักด้วยด้ายสีเหลืองทอง แท็กป้ายแบรนด์อยู่ด้านล่างครับ เป็นงานผ้าดิบๆครับ สิบห้า ออนสีผ้าตัวนี้เป็นงานสี indigo เป็นงานผ้าสีเข้มนะครับ แต่ว่าด้านในตัวนี้จะเป็น black ครับ เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ กระเป๋าเล็กครับ เป็นงานโชว์ริมริเวียดเป็นงานทองแดงครับ กระดุมนะครับ เป็นงานเม็ดบน อ่า เป็นงานทองแดงทั้งหมดเลยครับ ขอโทษที เป็นงานทองแดงทั้งหมดเลย ปั๊มแบรนด์ครับ ขายึดจะเป็นงานขาคู่ ด้านในครับ มา ด้านในตัวนี้เป็นสีดำอย่างที่บอกครับ นะฮะ จะมีเอวยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด ครับ นี่เลยครับ งานเย็บครับ ทางแบรนด์เย็บเดินด้ายลูกโซ่ สาม เส้นครับ ผ้าแซมด้านในใช้เป็นงานผ้าคอตตอนสีดำครับ สกรีนขนนกสีเหลืองทอง ด้านนอก indigo ด้านในเป็น black ครับ indigo X black ตามภาพแบบนี้นะครับ งานโพสด้านข้างครับ ด้านหน้าครับ กระเป๋าครับ เป็นงานสกรีนครับ สีเหลืองทองครับ เป๊กหมุดด้านในใช้เป็นงานทองแดง ปั๊มโลโก้ขนนกลงไปทุกเม็ดแบบนี้นะครับ สาบกระดุมครับ งานโพสแน่นๆ ตัวนี้ครับ ผ้าญี่ปุ่นครับ สิบห้า ออน ริมแดง เย็บลูกโซ่ครับ นะครับ และงานเย็บขาด้านในนะครับ งานเย็บงานโค้งขาด้านในสวยครับ ตรงปกครับ แพ็กเกจตัวนี้ครับ นะครับ จะเป็นนี่เลย แพ็คใส่กล่องนะครับ เป็น box set แบบนี้ สนใจก็สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้ครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ทรงแบบนี้เลย พ่อค้าใส่เอวสามสองครับ นะครับ ตัวนี้ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นครับ นะครับ สนใจก็สั่งซื้อมาได้เลยครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันครับ สวัสดีครับ